สำหรับอันลูนซีมเบอร์หนึ่งค่ะเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งนะคะโทนผ้าจะเป็นออกเปลือกมังคุดนะคะ นี่ก็คือมีให้ ได้สองผืนค่ะคือมีสี่เมตรนะคะ นี่คืออันลูนซีมเป็นผ้าไหมอัตลักษณ์สุรินทร์นะคะ อันลูนซีมจะเป็นทอหางกระรอกนะคะ นี่อันลูนซีมโทนออกเม็ดมะขามเออเปลือกมังคุด <laughs> ว้าวพิษอีกแล้วไกแพทนะคะ อ่าสำหรับอันลูนซีมเบอร์หนึ่งจ้าไปไวไปไวนะคะต่อไปอันลูนซีมเบอร์สองสีโทนเขียวไก่ขันค่ะโอ้ยบ้านมีไก่ส้นเลยค่ะเด้อบอแมนอัตตีหาเลยค่ะ นี่ค่ะอันลูนซีมเบอร์สองค่ะจะเป็นเขียว เขียวนะคะ อันนี้คือสองเมตรก็ได้สี่เมตรก็ได้นะคะเบอร์สองค่ะอันลูนซีมนะขอดูสีจริงได้ค่ะคุณผู้ชม นะคะ นี่เลยนะคะต่อไปอันลูนซีมลูนซีมเบอร์ห้า นี่งามบอสวยไหมคะ นั่งแบบมือดีงามบออันลูนซีมเบอร์ห้าค่ะต่อไป อันลูนซีมเบอร์หกค่ะ อันลูนซีมเบอร์หกค่ะ นี่นะคะอันลูนซีมเบอร์หกค่ะ โทนน้ำตาลค่ะ หางกระรอกค่ะ ทอหางกระรอกคืออันลูนซีมค่ะ นี่นะคะอ่า ต่อไปพื้นสุดท้ายค่ะ พื้นสุดท้ายอันลูนซีมค่ะ นี่เลยนะคะ ค่ะอันลูนซีมพื้นสุดท้ายค่ะ เดี๋ยวใกล้แพทย์จะ run number ในการตัดต่อให้นะคะ นี่ค่ะสวยไหมคะ เขียวค่ะเขียวแล้วก็เหลือง <laughs> เขียวแล้วก็ออกน้ำตาล นะคะพื้นสุดท้ายค่ะ อ่าไปไวมาไวไม่เร็วไม่ช้าแต่ว่าให้คุณผู้ชมได้ตัดสินใจพอ